ใครมีธนบัตรสิบบาทนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เรียกกันเป็นแบงก์อเมริกานะฮะหรือว่าธนบัตรแบบที่แปดของไทยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ประกาศใช้ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับหรือประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่นด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะจะพิมพ์ด้วยหมึกสีดำทั้งสองด้านนะครับ ตัวลายเซ็นนะก็เป็นธนบัตรที่เจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับ เป็นแบงก์อเมริกาเอกลักษณ์ก็ใบจะเล็กๆ หน้าตาอย่างนี้เลยครับ จะมีตั้งแต่แบงก์บาทยันแบงก์ร้อยนะครับ เรารับซื้อกัน ทุกชนิดราคาเลยนะ ที่เอามาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นแบงค์สิบนะครับ ก็ใครมีก็ลองเสนอเข้ามาได้ รุ่นพวกนี้ก็สภาพเก่าๆหรืออะไรก็ยืนพื้นกันที่หลักพันแต่รุ่นนี้ถ้าเคลือบยังไม่เอานะ รุ่นนี้ถ้าเคลือบยังไม่เล่นนะครับ มันมันยังไม่ได้มันยังไม่ใช่รุ่นที่หายากหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็ถ้าสวยๆก็เล่นกันหลักพันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สวยก็หลักร้อยอันนี้นะฮะ ถ้าเคลือบยังไม่รับ ใครมีก็ลองส่งภาพเสนอประเมินราคาหรือพูดคุยอะไรกันได้นะครับ อันนี้ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ปรึกษาฟรี ใครมีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมครับ สวัสดีครับ